หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทีมงานจัดดอกไม้นะครับ ร้านจิปาถะนะครับนี่นะครับ มารถคันใหญ่เลยนะครับนี่ ดอกไม้เต็มคันรถนะครับนี่
ลูกหลานน่ะชวนมาจัดดอกไม้นะ จะไปเล่นน้ำอยู่หลาย
<laughs> คือฮู้ว่าจะไปเล่นน้ำเจ้านี่
แล้วก็เปิ้ลกับทีมงาน
เปิ้ลกับทีมงานนะครับนี่
ทีมงานจิตอาสาทางไหนก็เปิ้ล บ้านนาเวียงนะ
บ้านนาเวียงนะครับ จิตอาสานะครับ มาช่วยงานนะครับ คัดแต่คนหน้าตาดีที่สุดนะครับเนี่ย
ใช่ ใช่
นะครับ คนหล่อคนสวยนะครับ ทวยเทพเทวดานะครับ เก็บคนละ 200 เด้อ ค่าชมเด้อ นั่นสิมาถ่ายรูป มาเก็บเงินอีกเตี้ย
อันนี้แม่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
แม่ผู้ใหญ่บ้าน แม่ผู้ใหญ่บ้านนี่ต้อง 2,000 นะครับ ค่าเก็บนะครับ เก็บตังค์ ชนต้นไม้เลยนะครับ เพราะว่าเก็บตังค์นะครับนี่ เด้อนะครับ โยมเขามาจัดดอกไม้นะครับ งานทุกอย่างของวัดบ้านเก่าบ่อนี่นะครับ คุณแม่แดงร้านจิปาถะนี่นะครับ ชื่อจริงไปถามเอาเองนะครับ <laughs> จัดดอกไม้ทุกอย่างนะครับ ประดับจักทีนี่ฮะ ตั้งใจไว้
หมดเลยค่ะ
หมดทั้งวัดนะครับนี่ นะครับ ไม่เสร็จง่าย กะว่าจะอยู่จนถึง 6 ทุ่มโน่นนะครับนี่
จัดจนเสร็จนี่แหละ
จัดจนเสร็จนะครับนี่ เด้อนะครับ งานคล้ายบุญวันคล้ายวันเกิดของวัดนะครับ
เที่ยวนี้มีเบญจมาศคุณอ้อนจากเชียงใหม่เขาทำบุญมา
เบญจมาศของคุณอ้อนจากเชียงใหม่ นี่บ่ นี่บ่
ค่ะ นี่แหละ นี่แหละ
นี่แหละนะครับ ไม่ได้มาใกล้ๆ นะครับ จากเชียงใหม่นะครับนี่ ป๊าดติโท จักอันที่เพิ่นถวาย เพิ่นมาร่วมบุญนำนี่ หนึ่ง สอง
นำ 55 มัดค่ะ
ป๊าด <laughs> 55 มัดนะครับ ไม่ใช่มัด ไม่ใช่มัดสองมัดนะครับ นี่ 55 มัด
75 มัด
75 มัด โอ้ เบญจมาศ
เบญจมาศ
มาแต่เชียงใหม่ 75 มัดนะครับ คุณอ้อน
ค่ะ คุณอ้อน
นี่นะครับ นี่ดอกสวยๆ นี่นะครับ
ดอกไม้ด้วยกันประจำ
นะครับ สั่งซื้อดอกไม้ด้วยกันประจำนะครับ โยมไม่มีโอกาสมาก็เอาดอกไม้มาทำบุญนะครับ ดอกไม้งามๆ มาแต่เชียงใหม่นะครับ คุณอ้อนนะครับนี่ 75 มัดนะครับ ตอนแรกก็นึกว่ามัดสองมัดนะครับ เด้อนะครับนี่ วางอย่างนี้คงจะใช่หมดนะครับนี่
แกะอันนี้
นะครับ เพิ่งจะลงรถมานะครับ สาธุอนุโมทนาเด้อ
ยืนจัดก็ได้เนาะ หรืออยากนั่ง
บ่มีเก้าอี้ให้เลยบ่
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหาเอง
หรือสิไป
ค่ะ
ไปนั่งหม่องพุ่นได้บ่
ได้
บ่ถนัดคือหม่องนี้ดอกเนาะ หือ โต๊ะแบบใด โต๊ะว่างบ่ เอามาโลดเด้อ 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 แต่ว่าเก้าอี้หั่น พูดละ เก้าอี้พลาสติกเด้อล่ะ บอกซะเถาะ พุ่นแต่อยู่พุ่นล่ะ พุ่นว่างอยู่พุ่นล่ะ พุ่น นะครับ
ค่ะ บ่ยากค่ะ
นะครับ ให้โยมอำนวยความสะดวกเองนะครับ ส่วนพระมาแต่ถ่ายภาพนะครับ <laughs> เด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย เงินไหลนองทองไหลมาเด้อ ซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ ผู้มาจัดดอกไม้เด้อ อายุยืนยาวคนละ 200 ปี 200 ปีเด้อ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เตรียมข้าวไว้นะครับ จะทำบุญกับโรงพยาบาลนะครับนี่ 30 กว่ากระสอบด้วยกันนะครับ ส่วนกว่าเท่าไหร่ก็ค่อยฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่นะครับ เป็นข้าวที่ญาติโยมมาทำบุญที่วัดนี่นะครับ มาทำบุญที่วัดกว่าจะครบปีนะครับ กว่ามันจะเป็นข้าวเก่านะครับ ก็เลยนำออกมานะครับ ร่วมทำบุญกับทางโรงพยาบาลเป็นข้าวเปลือกนะครับนี่ เด้อ ครูบาอาจารย์นะครับ นะครับ มีคนเลื่อนตำแหน่งนะครับ มาอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ก็เลยนำภาพมาติดไว้นะครับ ตอนแรกก็ติดแต่มุมโน้นไกลๆ นะครับ ติดไปติดมาใกล้จะทั่ววัด รอบโรงครัวแล้วนะครับนี่ เด้อ เพิ่นมาใหม่บ่นี่ เพิ่นมาใหม่หรือมาแต่ไส
ผู้นั้นมาใหม่ครับ
โอ้ นะครับ คุณพ่อทองอินหน่อแก้วนะครับ สจ.ทองอินหน่อแก้ว 60 ปีนะครับ โอ้ นะครับ ถ้ามาไวจะได้อยู่ด้านหน้านะครับ ถ้ามาช้าจะอยู่ด้านหลังนะครับนี่ <laughs> โอ้ย บ่ว่าจังซั่นดอก <laughs> แต่ลิตนนะครับ ตอนแรกพระเดชพระคุณหลวงตาก็บอกเวลากรวดน้ำนะครับ จะได้มองเห็นนะครับ แต่เอาไปเอามานะครับ เยอะขึ้นเรื่อยๆ นะครับนี่ เยอะขึ้นเรื่อยๆ เยอะขึ้นเรื่อยๆ นะครับ นี่เฉพาะอยู่ด้านข้างๆ นะครับ อยู่ด้านหน้านี่ก็เต็มแล้วนะครับ เป็นญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ มีแต่ภาพไว้นะครับ ภาพแห่งความทรงจำไว้ ส่วนตัวนั้น ภาษาบ้านเราว่าตายไปแล้วนะครับ นะครับ โยมมารดาของพระเดชพระคุณหลวงตาก็อยู่นี่นะครับนี่ รูปที่ใหญ่หน่อยนะ ข้างบนนี่เป็นทั้งโยมมารดาทั้งโยมบิดานะครับ คุณพ่ออุ้ยลิ ปุพพสิริ แล้วก็คุณแม่อุ้ยคำแพงนะครับ ปุพพสิรินะครับนี่ เตรียมไว้พรุ่งนี้นะครับนี่
เอาเตาดำนี่ไหมข่อยหน่วยหนึ่ง ข่อยต้องการใส่เตาดำอย่างไวด่วนจี
กำลังเฮ็ดอีหยังล่ะนี่ สิแกงหน่อไม้มื้ออื่นนี่บ่นี่
เพราะว่าข่อยสิต้มขี้
ไปเก็บมาแต่ไสแล้วหน่อไม้นี่
ของพระอาจารย์ค่ะ เพราะมันเป็นจังซั่นน่ะ จังก็สิเอาไม้ยกออกมามื้อเช้า
สวนบ้านเฮานี่นะ เอาคือมีหน่อไม้เนาะ
หน่อไม้ออกเบิดปีแล้วค่ะ
หน่อไม้ออกหมดปีนะครับนี่ ย่างมื้อวานมื้อก่อนก็ย่างไกล มื้อวานนี่มื้อเช้าก็ย่างไกลเด้อ คือบ่เห็นหน่อไม้บุนี่
เตาถ่านค่ะ อยู่หน้าเตา
เด้อนะครับ สงสัยไปไม่ถูกกอนะครับ ก็เลยไม่เจอหน่อไม้นะครับนี่
ใบไม้
ใบไม้มันคุ้มติ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ ไม่ธรรมดานะครับนี่ คนตาดีเท่านั้นจะเห็นหน่อไม้นะครับ ส่วนคนตาร้ายก็จะเห็นอย่างอื่นนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ โอ้ย มาเมื่อไหร่ก็เจอที่เดิมนะครับแม่ชี เมื่อเช้าก็อยู่ตรงนี้นะครับ สายมาก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ กำลังเฮ็ดอีหยังวันปลา นี่นะครับ ปลาที่นะครับ เอาเกล็ดออก เอาเครื่องในออก แล้วก็แช่ไว้ตรงนี้นะครับ
มื้อมาตลาดเอาเกล็ดกับเครื่องในออก
เอาเกล็ดกับเครื่องในออก
มื้อนี้เป็นเมนูราดพริกกับหั่นค่ะ หั่นแล้วก็บั้งเป็น
เมนูราดพริกหั่นแล้วก็บั้ง
น้ำจิ้มน้ำ
บ้านนี้สิไปเฮ็ดหยังมื้ออื่นนี่
ราดพริก
ปลาราดพริกนะครับ นี่ถามแล้วถามอีกนะครับนี่ เด้อ เมนูพิเศษของ
เอาเกล็ดออกก่อนก็ต้องมาแช่แข็ง
แรกๆ เอาเกล็ดออกก่อน
แต่พอสิเฮ็ดเมนูหยังก็จังมา
อันนี้สิได้จักเมนูนี่กาว่านี่
อันนี้น่าจะเมนูเดียว
เมนูเดียวปลาราดพริกเนี่ย
ที่ว่าเพิ่นแบ่งไปเฮ็ดแกงส้มแกงหยัง
โอ้ แบ่งไปพอสมควรแล้ว
แต่ว่าสิเน้นพรุ่งนี้
นะครับ ปลาราดพริกพรุ่งนี้นะครับ มาสอบสวนแล้วนะครับนี่ ทั้งสอบสวนทั้งสอบถามนะครับ เจ้านี่ปลาราดพริกอยู่บ่นี่
อันนี้คือต้มยำเจ้าค่ะพระอาจารย์ บ่ ต้มจืดเจ้าค่ะพระอาจารย์ เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนเมนูแล้ว
นะครับ เจ้าของเมนูแกงจืดนะครับนี่ นะครับ หลังจากแกงจืดแล้วก็จะต้มจืดนะครับ
จะต้มยำเจ้าค่ะ ต้มยำ
<laughs> เบิดบ่ละข้าวผัดอเมริกัน
หมดเจ้าค่ะ
นะครับ เห็นพระปิยสนนะครับ นำไปส่งถึงที่อยู่เลยนะครับ
อ๋อ เจ้าค่ะ
ก็เลยได้ฉันนะครับ ข้าวผัดอเมริกันนะครับ ก็ผมเรียกเองนะครับเนี่ย <laughs> โอ้ย นะครับ แต่ละท่านแต่ละคนเด้อนะครับ ก็ขวนขวายนะครับ ทำงานเพื่อวัดนะครับ โอ้ ไม่รู้แผนกไหนต่อแผนกไหนบ้างนะครับ นะครับ เป็นแบบนี้ตลอดเวลานะครับ วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ มาตอนไหนก็จะเจอแบบนี้นะครับนี่ ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ไม่รู้ทำอะไรนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ฝีมือของญาติโยมนะครับ ทำของอร่อยที่สุดในโลกนะครับเนี่ย อร่อยเฉพาะวัดบ้านเก่าบ่อยังไม่พอนะครับ วันนี้จะพิเศษนะครับ ให้พระเดชพระคุณหลวงตาใส่บาตร ใส่อันแล้วๆ นี่
นี่แหละค่ะ
เค้กกล้วย กล้วยเค้กนะครับนี่
อันนี้เสร็จแล้ว อันนั้นยังไม่เสร็จ
นะครับ ที่เขาขายมันจะเล็กๆ นะครับ แต่ของวัดบ้านเก่าบ่อรุ่นจัมโบ้นะครับนี่
อันนี้เหรอคะ จัมโบ้ ถ้วยไม่มี
ถ้วยบ่มีเตี้ย มันน่าจะมีถ้วยใหญ่กว่านี้อีกนะ นี่นะ เฮ้ย แบบใหญ่ๆ อันเดียวมันหยิบทีเดียวพอโลดนะ คือพ่อแต่ข้าเป็นเด็กน้อยไปเห็นแม่เฮ็ดข้าวหลามนะ อันส่ำแขนส่ำใดก็บ่เอาเด้ เอาบักใหญ่โลดนะ นะครับ อันเดียวพอเลยนะครับ นอนเฝ้าเลยนะครับ นี่บ่ นี่ใกล้สิเบิดแล้วตินี่
เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านจะสร้างขึ้นใหม่อีก
นะครับ หลังจากใส่บาตรให้แก่คณะครูบาอาจารย์แล้ว พระเดชพระคุณหลวงตาก็จะแจกนะครับ แก่แม่ขาวแม่ชีและญาติโยมนะครับนี่ มันคือมีสีเข้มกว่ากันเหรอ
อันนี้จะนึ่งนานค่ะ
เอานึ่งนะ
อันนี้นึ่ง 40 นาที พวกนี้ก็เลยลดลงมาเหลือแค่ 30 นาทีค่ะ
มักแบบสีเข้มๆ นี่มันงาม
มันดำขึ้นนี่โกนี่แม่
เอา <laughs> รสช็อกโกแลต <laughs> บอกว่า
พ่อผู้บ่าวดำอ่ะ
โอ้ นะครับนี่
ขาวหล่อๆ
โอ้ สาธุ สาธุนะครับนี่ ปรารถนาขาวนะครับ ส่วนมากจะเจอแต่ตาขาวนะครับนี่ <laughs> เด้อนะครับนี่ ทำให้พระเดชพระคุณหลวงตาใส่บาตรบุญวันคล้ายวันเกิดนะครับนี่ นะครับ 33 เท่าไหร่ 33 ปีเนาะ เท่ากับแม่ครัวนี่นะครับ อายุรุ่นเดียวกันนะครับนี่ แม่ครัวก็ 33 นะครับ ผู้มาทำขนมนะครับนี่ โอ้ย แสดงว่าท่านหลวงตามาอยู่พี้อยู่เนาะตอนนั้นเนาะ
หนูว่าได้ 10 ปีแล้วตอน
ได้ 10 ปีแล้ว ได้ 10 ปีแล้วมันต้องจำอะไรได้บ้างแล้ว 10 ปี
หนูจำได้ค่ะ
จักปีตอนนั้น
กำลังสวยเลย
มายก มาเฮ็ดแนวกินถวาย มาซอยเพิ่นล้างถ้วยล้างจานถวายพระ
เออ
โยม หิ้วมาแต่พุ่นละหม้อน้อยๆ
นะครับ
หิ้วนำทางมาทางไกล
นะครับ นี่รุ่นแรกนะครับ นี่ 33 ปีของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ นี่ 33 หรือ 34 กันเนี่ย หรือว่าเนี่ยจะ 33 ปีนะครับ นี่
หนูก็อยู่ ป.4
นี่อยู่ ป.4 นะครับนี่ นะครับ แม่ชีน้อยสมัยนั้นคงเป็นเด็กน้อยอยู่นะครับ
โอ้ย 33 ได้ลูกชายแล้วค่ะ
โอ้ย แม่ชีกิฟก็คงจะเป็นเด็กอยู่นะครับ เด้อนะครับนี่ ตั้งใจไว้ว่าสิจักสิ้นนี่ฮะ
200 ค่ะ
200 นี่ได้หลายไหมล่ะนี่
ได้เกือบแล้วค่ะ
เกือบ 200 เนาะนี่ เอาเฮ็ด มาเฮ็ดตอนใดคือสิได้ไวแท้ มาตอนเพลนี่บ่ดึก
บ่าย 2
บ่าย 2
บ่ายโมงกว่าเขาออกมา
ก่อนเพล ก่อนเพลยังมาถ่ายรูปเพิ่นอยู่เด้ เพิ่นยังเฮ็ดข้าวต้มขนมอยู่นี่อยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
เด้อ
ข้าวต้มก็กำลังสุกแล้วค่ะ
โอ้ย
หนูมาก่อไฟต้ม
โอ้ย ผลงานผู้ใหญ่บ้านก่อไฟนะครับ
หนูมาก่อไฟต้มแล้วหนูก็ค่อยมาทำเค้ก
บ่เห็นเซามีแฮงจักเทื่อแม่ครัวตั้งแต่ตี 3 มาจนฮอด นี่นะครับนี่ ไม่รู้ได้พักหรือเปล่านะครับนี่ เป็นความสุขของแม่ครัวนะครับ ตื่นขึ้นมาตะหลิวก็ติดมือมาเลยนะครับ แม่ชีจิ๊บนวลแย้มก็มีดปอกผลไม้ <laughs> ติดมือมาเลยนะครับ
บ้านก่อนค่ะ
มาภาคบ่ายๆ นี้จะไม่เหมือนมากับภาคเช้าๆ นะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพโรงคัดแยกขยะของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่ ก่ออิฐขึ้นมาห้าก้อนนะครับ เด้อนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ อนุโมทนาเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเด้อนะครับ นำน้ำปานะมาถวายคณะช่างนี่นะครับ เด้อนะครับนี่ ตรงนี้เป็นอิฐแดงนะครับ อิฐแดงอิฐโชนะครับนี่ เน้นความสวยงามด้วยนะครับ พระอาจารย์บัญชานะครับนี่ จากตระการพืชผลนะครับ เด้อนะครับนี่ จากตระการพืชผลนะครับ พระอาจารย์มหาอภิชาตินะครับ บางรูปนี่ต้องให้หลวงตาเรียกบ่อยๆ ค่อยจะจำได้ตามนะครับ <laughs> แต่จำหน้านี่จำได้อยู่นะครับ แต่ว่าจำชื่อนี่เป็นเรื่องยากเหลือเกินนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อนะครับ ครูบาอาจารย์จิตอาสานะครับ มาช่วยงานก่อสร้างโรงคัดแยกขยะของวัดบ้านเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับนี่นะครับ หลวงพ่อตุ้มกำลังเลือกตะปูนะครับ ตะปูไม่คมไม่ได้นะครับ นู่นนะครับ กำลังมุงหลังคาอยู่ด้านบนนู่นนะครับ นะครับ งานคัดแยกขยะนะครับ สงสัยจะอยู่มุมนี้นะครับนี่ นี่นะครับนี่ เหลือสองท่านด้วยกันนะครับ งานคัดแยกขยะนะครับ
ไอออกมาเป็นเลือด
ไอออกมาเป็นเลือดเลยติ
ครับ เจ็บคอ
มื้อใด มื้อใดบ่สบายอยู่นี่
เมื่อคืนนี่ครับ
เอ้า
ทั้งเป็นตะปูกะไหลเมื่อคืน
บ่สบายคือสัญญาคุสา
ล้างคอครับ
อุ้ย <laughs> โอ้ย มันแม่นอยู่บ่เนาะเนาะ
บ่เจ็บแต่ว่าผมบ่สันเบียดเลยมื้อนี้ ผมบ่สันเบียด สันแต่น้ำร้อนบึก
เฮงจอยว่าซั่นนะครับ พนักงานทำความสะอาดนะครับ ของวัดนี่ส่วนมากจะผอมนะครับ โอ้ หลวงพ่อวินัย นู่นนะครับนี่ พระมหาวินัยนะครับ ช่างรับเหมาเก่านะครับนี่ อยู่สูงเลยนะครับ ขออนุญาตซูมไปไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะครับนี่ โอ้ อยู่สูงเลยนะครับนี่ โอ้โห คือเฮ็ดงานเสียวนำแท้ นี่นะครับนี่ ทุ่มเทสุดชีวิตนะครับ นี่ซูมไปหานะครับนี่ ซูม 60 เท่านะครับ 6 เท่าหรือ 60 เท่านะครับเนี่ย โอ้ ขอกลับมาดีกว่านะครับเนี่ย เด้อนะครับ อาจารย์มหาวินัยนะครับ ฉายาหยังครับเฮ้อ มหาวีโรนะครับ ผู้มีความเพียรใหญ่นะครับนี่ ความเพียรความแกล้วกล้าใหญ่นะครับ นะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาเล่าให้ฟังอยู่นะครับ ก่อนบวชนะครับ ไปถามพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ แต่กับผมอาตมาภาพจำไม่ได้แล้วนะครับ ว่าถามยังไงบ้างนะครับ นะครับ ถามความข้องใจก่อนแล้วค่อยมาบวชนะครับ บวชตลอดชีวิตนะครับ ตั้งใจนะครับ เด้อ จากนั้นมาก็เอาความรู้นะครับ ที่เป็นช่างนี่นะครับ มาช่วยงานที่วัดนะครับ ทุกอย่างนะครับ ครูบาอาจารย์นะครับ มีความรู้ความสามารถตั้งแต่สมัยเป็นฆราวาสนู่นนะครับ เป็นช่างนะครับ หลวงพี่แขกนะครับนี่ วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงส่งเข้าประกวดนะครับ นี่นะครับนี่
ไม่เนี่ยเขาสิได้แล้วเนี่ย